สบายตัวดีตอนแรงๆเด้อพี่น้อง สบายดีตอนแรงๆแต่แม่กำลังเก็บผักโบงมาค้อนเอาแมว ออก ไปนอนเอียงบึงเนี่ย พี่น้องเลย
นอนอยู่นั่นแหละ
แม่กำลังเก็บผักบุ้งแม่เจ้าจะเห็นยังกินแม่
กินกับ หนึ่ง กินกับป่น
หนึ่งกินกระปุ่นหนึ่งป่ากินกระปุ่น
ป่นจีน
กล้องเฮาคือสิอยากมัว ผักบุ้งพี่น้อง สดๆจากสวนของเฮาเองพี่น้อง บรรยากาศดีตอนแรงๆเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะสวนเก็บผักบุ้ง ป้าดงามเลยพี่น้อง ธรรมชาติ
เอาแครอทยาวๆ
ผักม่วงสุกก็ได้พี่น้องเลย ค่อนเอาไหม เจ้าพชินอนเห็ดอีหยังอันนั้นน่ะ มานะก็ซ้อสอ อ๋อชีไม่หยอกกันอีหยังอยู่นี่นะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง หายมาเด้อพี่น้องเลย ป้างัวคือเขามากินน้ำอ้อยหึงไปได้ บ่แม่
จักบ่ฮู้
ไปเปิด
มันเขากินเมื่อวานนี่เด้ มันบ่เห็นเนาะ
ว่านเดี๋ยวไปใช้ออกหน้า
มาโกบ่เผาเฮือน
คือว่าเฮากับปิด
ตอนได้ก็สิตอนค่ำบ่ตอนได้ก็บ่ฮู้กินว่านนี่น่ะเบิ่งเป็นยังไงใหม่ บ่เห็นเนาะ
สบายดีหลังกล่องเลยพี่น้อง พามาเบิ่งมะม่วงสุก ออกทำไมคอนเอ้ย โส พี่น้อง ผักบุ้งงามงาม สบายดีวันศุกร์เนาะพี่น้อง ตอนแรกวันศุกร์วันนี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไวๆเลย สำหรับ คนที่ทำงานอยู่กรุงเทพก็ว่าช้าช้าเพื่อที่ฮอดเสาร์อาทิตย์ เราเคยทำงานอยู่กรุงเทพท่าแต่วันเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้หยุด
พักผ่อนจะบ่ได้พักผ่อน
แม่นเสาร์อาทิตย์ก็บ่ได้หยุดเฮ็ดงานได้ข่อยนะพี่น้องเลย เฮ็ดงาน เสาร์อาทิตย์ก็
พอละเป็นหนึ่งแต่กับผักขม
วันละ 300
เป็นหนึ่งแต่กับผักขมเก็บผักขมมาแต่ผายบักหีลายๆนะ
พ่น้อง ผักมันเกิดแล้วผักขม
อ่ะอันได้เก็บมาหนึ่งสิใจกับผักบงนี่ หนึ่งใส่กันกินกับป่น บ่ได้หนึ่งกินหนึ่งแต่ผักบงบัดนี้ผักขมกับมาใส่
เนาะ หน้าบ้าน พระอาทิตย์กำลังสิตกดินพี่น้อง อากาศบ้านๆนั่นแหละ หญ้ากำลังเขียวงามพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา แม่กำลังสิเก็บผักบงไปลวกกินกับป่นพี่น้อง คอนอย่าหยอกกันติล่ะ ไปเบิ่งผักขมเพิ่นพี่น้องเทิงเฮือน ดอกข่าเป็นดอกพี่น้อง มีหัวฉิงไคนะพี่น้อง ต้นมะขามพี่น้อง แกงไก่ ต้มอึ่งก็ได้พี่น้อง
ดอกข่า
ดอกข่าที่แม่ไปลวกกินกับป่น เขาว่าลวกกินได้
ได้แล้วพี่น้อง คือบ่หลาย
เอาไว้ อย่าเอาไว้ให้มันงาม
เอาไว้เองนะบ้าน
เอาไว้เองนะบ้านแล้ว เอาเฮ้ย เอาตัวนั้นแหละ
เอาตัวมันจะจุ
อันนี้บ่แม่นต้นข่าไปซะ ข่าเบิด
เดี๋ยวค่ะมันเป็นดอกงามแท้นี่นะ
ทำไมไปแล้วพี่น้อง ต้นมักสีดากำลังสุก เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งมักสีดาสุก มักสีดาสุกพี่น้อง สดๆ จากต้น บ่ได้ต่อยมากิน มะม่วงก็สุกแล้ว ทุกคน กับเบิ่งกับต้นมะพร้าวเพิ่นสิเป็นหมากพี่น้อง กับต้นมะม่วง ม่วงก็สุกแล้ว เห็นหมากหนึ่งมันสุกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิมาต่อยมะม่วง กำลังเริ่มสุกพี่น้อง มะม่วงกำลังก้นเหลือง นี่เฮาเห็นในนี่ นี่หมากหนึ่ง นี่สุกแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง หมากสีเหลืองๆ อัน มะม่วงสุกแล้ว สิได้มาต่อยมะม่วงกินแล้วพี่น้อง โอ้ หลานมาเลย เห็นหมากหนึ่ง อยู่นี่มีบ่เนาะพี่น้อง มะม่วงอยู่หน้าบ้านพี่น้อง กำลัง บักหมากนี่ก็ใหญ่เติบเลยพี่น้อง ป้า บักหลายเนาะ รีวิวหน้าบ้านให้เบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นหน้าบ้านนะ ขึ้นไปเบิ่งผักกับแม่ก่อน แม่เพิ่นเก็บได้หลายแล้ว ผักขมเพิ่นว่าเก็บมาแต่ผายพี่น้อง กินผักครม นี่กำลังสิหนึ่งผักพี่น้อง อาหารบ้านเฮาก็มีแต่ผักอะไรเนาะพี่น้อง กินผักเป็นต้น ใช่ไหมผักโขมจ้ะล่ะ ผักโขมเฮาก็มากินอยู่ได้หนึ่งกินกระป่น แต่ยกเว้นป่นปลาดุกมากินพี่น้อง เดี๋ยวข้าวไม่ใส่หน่วยหนึ่ง พี่น้อง ผักโขม เก็บในขอกงัวนะ
ออก ขอโทษ
ของแม่ต้น ขอกก็ได้
ออกคนนั้นแล้วเราเนี่ยออกกัน เตรียมตัวป่วยแล้วนะ
พี่น้อง หลายคนอยากให้รีวิว เรือนครัวเรือนครัวเฮากับบ่มีหยังหลายมีแต่นี่อันนี้บ่อนล้างถ้วยพี่น้อง
3 อัน 16
อันนี้บ่อนเฮ็ดกิน มันบ้านของเฮาแหละ อันนี้บ่อนล้างถ้วยแล้วก็ ใส่ทาน บ่อนนั่งไพ่นะพี่น้อง รีวิวเรือนครัวให้เบิ่งพี่น้อง
6นั่นแบบควรกลัวปะ
ซิวหกนี่หนึ่ง หนึ่งและ ข้าวกันหนึ่งแล้วแหละพี่น้องมันห่อนข้าวเหนียวมันห่อนอ้าว ขายเบิ่งบ่มีหยังเลยพี่น้องกำลังหนึ่ง <laughs> อยู่พี่อยู่หัวพี่ พี่น้อง ข้าวเหนียว ขายให้พี่น้องห่อละ5 บาทพี่น้อง <laughs> ซื้อซอยบ่เนาะ ปิดไว้ก่อนพี่น้องกำลังขึ้นอาย ข้าวยังบ่ทันสุก ทำไมกำลังจัดผัก กำลังเตรียมสิหนึ่ง ผักบงกับผักดังคม ฮะพี่น้อง
มันสิดังคมบ่พักโคมพักอันนี้เลยพักคม
ผักคม
มันบ่แม่นดังคม
ดังคมมันสิมีน้ำเฮาบอกผิดพี่น้องขอโทษนะไม่ไรพี่น้อง
พักคม เอาออมนั่นดิเอาจักนะพักคมออม หนึ่งกินข้าวปน เนาะ
ยังออมแกงเลยเด้อเราอะ สบายดีพี่น้องพอๆกันสองเท่าคือเก่าบรรยากาศตอนแรงๆพี่น้อง
ไปดูว่า เราบ่ได้รอด
ก่อนนะว่าบอกเฮิงหนึ่งคลิปว่าอัดคลิปพี่น้องเลย ไปแล้วเพราะว่ากล้องเพราะว่าบ่ได้อัด
บ่ได้ใช่
<laughs> อุ้ยแต่สิว่าอะไรพี่น้องเลย
ว่า เราต้อง
อันกล้องหน้าแล้วก็บ่ดีมันนั่น แต่ก็ได้กล้องมันบ่โฟ กล้องมันมืดกล้องหน้าแล้วได้พี่น้อง พักเต็มหวด บ่รอบที่สองเลยพี่น้องเลย คอยรีวิวไปได้เดือนหนึ่งพี่น้อง
เรื่องว่าผู้เดียว
เพราะว่ากล้องแบบว่าบ่ได้อัดแล้วโอ้ยว่ะอุตส่าห์นึงว่าบ่ครึ่ง ว่าสิพออะไรพี่น้องเลยแบบว่าบ่ได้อัดโอ้ นึ่งข้าวสุกแล้วก็สิเป็นนึ่งผักต่อพี่น้อง สบายดีเด้อตอนแลงๆของวันศุกร์นะพี่น้อง หลายคนก็ศุกร์เสาร์
เอามาช่วยนี่
อาทิตย์ก็
ช่วยนี่เอาช่วย
สิเลิกงาน อันนี้คือ ที่ส่วยเขาของเราพี่น้อง ส่วยเขากันเอา น้ำไหมครับ ใส่น้ำกัน สุกแล้วพี่น้องช่วยกัน หอนแห้ง อึ๊บ เดี๋ยวขอพี่น้องเอาแม่เอาพัก เดี๋ยวเอาไปหนึ่งลูกก็ได้ พี่น้องหนึ่งพักต่อพี่น้อง ค่ะพักต่อ ช่วยเขาค่ะ ติดกระดาษ มากระโพดนั้น แมนบุ๋ยนั้นซุกไปได้แม่ มันซุกเป็นหมากเลย
เป็นไงบ่ว่า
เราเห็นมาขายอยู่แซ่บแสบเขา
โทษเขาหรือว่าคนขาวหรือว่า
อยากมีสิกินนั่นได้พี่น้อง แต่ว่ากิน ใส่พริกเขาก็ เละ ที่ใส่ผาเนี่ยมันจังบ่ติด เขาพี่น้อง ห่อนห่อนห่อน มันยังมีแบบกินได้ค่ะ
เนาะ ผมเบิ่งคักๆ อย่างก็
โอ้ยมือนี้บ่มีนางสั่ง นางเลยได้ลงพญาเย็นแบบนี้พี่น้อง หลายคนเบิ่งอยู่เฮาละติด มื้อนี้มันสุกบ่มีเอ้าเหียนำเอ้า
มันจะอะไร
มันกะนี่
มันจะได้จบเรื่องเลยเนาะ
ฮ้อนๆพี่น้อง
ร้อนจะจบเป็นบ่คือ
ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียว คนลาวเราต้องกินข้าวเหนียว ข้าวเจ้าเอากินอยู่พี่น้อง ส่วนหน่อยส่วนหลายสิเป็น ข้าวเหนียวดอก เนี่ยเลย มันพักเขาเลย แม่กำลังล้างถ้วยนี่ละบอนซ่านล้างถ้วยพี่น้อง ใกล้ๆจุจีพี่น้องจี หนึ่งผัก กินนำกันบ่พี่น้องหนึ่งผัก กินข้าวโปนปลาแห้งพี่น้อง ปิดไว้ก่อน ปนสีนซ้ำบ่แม่นปนปลาซ้ำ ปนเนื้องัว ไปข้างหมดนึงข้างหวดเฮานี่เป็นคนข้าง FC เลี้ยงไงพี่น้อง ทงไฮ่ทงนาพี่น้อง มีแต่งัวหญ้าว่าท่านได้เคี้ยวพี่น้องเอ้ย คนห้ากระตุกสองสามเถื่อนี่ ตกมาหลายๆเถื่อจักว่าหญ้าเขียวงามบ่จ้ะ ทำไมกำลังสิขวดจุจี โอ้ย เมื่อยเด้ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเลยเด้อพี่น้อง ขอบใจพี่น้องที่เขามารับชมเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย <laughs> มารีวิววิธี เฮ็ดหยังแต่ละมื้อนะพี่น้อง ไปเด้อพี่น้อง ขอบใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมเด้อ ไปเด้อ จุจีเนาะยังบ่จบจุจีจุจี แกงใส่หน่อไม้พี่น้องแซ่บสุดๆ เข้ามากินเลย มันๆเลยพี่น้องเอ้ย มักบรรยากาศเท่านี้บ่พี่น้อง ทงไฮ่ทงนา มีงัว มีไก่ มีหมา อ้าว มีครบทุกอย่าง ถ่ายพี่น้อง เบิ่ง เตาถ่าน เตาถ่านพี่น้องบ่แม่นเตาแก๊ส เตาถ่านนี่ จีข้าวจีแซ่บสุดๆเลยพี่น้อง ข้าวจีท่าไข่นะพี่น้องเคยกินบ่ <laughs> หลายคนก็เคยกินแล้ว ไปเลยพี่น้อง ขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ